สวัสดีครับ โอเค เช้านี้ ก็อยากจะมาเพิ่มเติมต่อยอดกับเมื่อวานนิดนึง เพราะว่ามันมีประเด็นที่สืบเนื่องกันนะครับ ขอตั้งชื่อเรื่องก่อนแล้วกันนะ วันนี้ขอตั้งชื่อเรื่องว่า ลางบอกเหตุสังเกตได้ นะครับ อย่างที่เล่าไปเมื่อวานก็เรื่องอุบัติเหตุภายในบ้านนะ พัดลมเพดานซึ่งหนักมากตกลงมานะครับ แล้วก็ถูก ภรรยาหมูกุ้งนะ ก็ไม่เจ็บมากแต่ว่าก็ถูก แต่คราวนี้เราก็คิดไปว่าถ้าเกิดว่าโดนเต็มๆเหมือนในหนังบางเรื่องหรือ มีวงจรปิดจะเห็นถึงความอันตรายเห็นถึงความ เขาเรียกว่าอะไรอะ น่าเป็นห่วงอย่างมาก แล้วเราก็คิดต่อยอดไปว่าอันเนี้ยมันคือลางบอกเหตุแบบหนึ่งนะครับ ซึ่ง จริงๆอย่างที่พูดไปแล้วว่าปกติสอนลูกชายนะครับ บอกว่าบางทีเราอย่าละเลยกับลางบอกเหตุ อย่างเช่นเสียงกลิ่นหรืออะไรที่แปลกไปจากเดิม เราก็เอ๊ะนิดนึงเพื่อป้องกันไว้นะครับ ย่อมดีกว่าแก้ แต่ก็พูดเสมอว่าแต่ถ้าสมมติมันเหตุเกิดแล้วเนี่ยเราก็ต้องเห็นมันยอมรับมันแล้วก็เดินต่อไปให้ได้ แต่ก็กลับมาตรงคำว่าลางบอกเหตุตรงนี้นิดนึงว่ามันเหมือนกับสอนเราบางอย่าง อย่างเรื่องพัดลมร่วงเนี่ย ถ้ามันเกิดเหตุขึ้นมาจริงๆ มันอันตรายมาก ตามจินตนาการของแต่ละคนเลยนะฮะ ว่าบาดเจ็บถึงชีวิต บาดเจ็บต้องนอนโรงพยาบาล มากๆ นั่นมันคือสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจว่าไอ้ชีวิตเราเนี่ยมันใกล้กับความตายนิดเดียว เวลาที่เหลืออยู่เนี่ยมันไม่ได้มากมายที่ให้เราคิดมาก มากมายที่ให้เรา ทำโปรเจกต์เยอะๆ ไม่ต้องหลับต้องนอนหรือเป็นทุกข์กับมัน หรือเป็นห่วงมันตลอดเวลาว่าอนาคตจะไม่มีเงินเกษียณกินนะครับ เพราะบางทีเราก็ไม่ได้อยู่ถึงเกษียณด้วยซ้ำ บางทีเรามองมุมนี้ เหมือนกับที่ลางบอกเหตุเขาบอกเราบ้างเนี่ย มันก็อาจจะทำให้สารหลั่งสมองเราเนี่ยหลั่งออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับ กลับมาที่สารหลั่งสมองนิดนึง ขอแวะนิดนึง อย่างที่พูดเสมอว่าชีวิตเราจริงๆอ่ะ ถ้ามองในมุมวิทยาศาสตร์นิดนึง ความทุกข์ความสุขมันเหมือนก็แค่สารหลั่งสมองที่หลั่ง อย่างที่ผมพูดเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเซโรโทนิน ออกซิโทซิน โดพามีน หรือเอนโดฟิน หรือสาร สี่ห้า ตัวอะไรทั้งหลายแหละเนี่ย ที่ ธรรมชาติให้เรามา ถ้าเรารู้จักบริหารจัดการมัน เข้าใจมันพอสมควรนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ไปแบบว่าต้องไปปักหมุดคิดมากอะไรนะฮะ ก็รู้ว่ามันสามารถที่จะทำให้มันหลั่งออกมาแล้วก็เกิดความสุขได้ ในระหว่างเดียวกันไอสารคอร์ติซอลหรืออีกหลายๆสาร ที่เราเครียดเรานอนไม่หลับ เราคิดมากไป เราพะวงนู่นนี่นั่นนะครับ ไอสิ่งที่เราคิดว่าเราแก้ไขไม่ได้ต่างๆ มันก็จะหลั่งสารคอร์ติซอลออกมา ทำให้เรามีความทุกข์ และต่อมาก็ทำให้เราเจ็บ ทำให้เราป่วย เราเข้าใจภาพรวมแค่นี้ในวิทยาศาสตร์ มันก็ช่วยให้เรารู้ว่าทุกอย่างมันบริหารจัดการได้จากภายในของเรา มันไม่ได้จากอะไรนะครับ เราเปลี่ยนแปลงภายนอกอะไรไม่ได้เลย แต่เราแค่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขภายในของเรา กลับมาที่ลางสังหรณ์ขอแวะนิดนึงคิดอะไรได้ก็อยากจะบอกเล่า ไม่ใช่บอกเล่าคนอื่นอย่างเดียวบอกตัวเองด้วยย้ำๆกับตัวเองให้อย่าลืมอย่าลืมประเด็นนี้นะ เราจะได้ใช้ชีวิตต่อไปแบบเรียบง่ายสบายๆ แต่ก็เน้นว่าเราไม่ได้ติดสุขนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้อยากทุกข์ ฉะนั้นเราอยู่ค่ากลางไว้ รู้ให้ทันมันก็จะดี กลับมาที่ลางสังหรณ์อันที่สองที่อยากจะเล่าอีกอันหนึ่งก็คือเมื่อวานเนี่ยคือน้องสาวก็บอกเอ่อ ข่าวมาว่าป๊านะครับ คนที่เลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็กเนี่ย เอ่อป่วยสะโพกหักหลุดหรือว่า เอ่อเส้นสมองตีบอะไรอย่างเงี้ย คือข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ นั่นผมก็เลยมองว่ามันเป็นลางบอกเหตุบอก อย่างหนึ่ง แต่ท่านก็อายุเยอะแล้วนะครับ น่าจะแปดสิบสี่แล้ว ก็ลางบอกเหตุยังไง มันทำให้เราคิด ย้อนกลับไปถึงตอนเด็กที่เราทำอะไรไม่ดีกับเขา หรือทำดีกับเขาบ้าง หรือได้ทำอะไรกับเขา มีกิจกรรมกับเขาที่น่ารัก หรืออะไรที่ไม่ได้ทำมากมาย และช่วงเวลาที่ผ่านมาหลายปีนะฮะ ตั้งแต่แม่เสียไปตอนนี้ก็ สิบเจ็ด ปีกว่า นะฮะ เราทำอะไร กับเขาบ้าง เราตอบแทนอะไรเขาบ้าง หรือเราคุยกับเขามากน้อยแค่ไหน มันเป็นเหมือนกับว่าบอกสิ่งที่เรา ทำ ลงไปที่ผ่านมา มันเป็นลางบอกเหตุอีกชนิดหนึ่ง วันนี้ก็คงจะติดตามข่าวท่านต่อนะ ไม่ว่าจะ เป็นยังไงจะข่าวดีหรือข่าวร้าย เราก็เห็นมันแล้วเราก็ทำใจกับมัน ทำความเข้าใจกับมันให้ได้ว่าท่านก็อยู่มาถึงตอนนี้ ท่านก็มีทุกข์มีสุขปะปนกันมากมาย แต่เชื่อว่าในบั้นปลายชีวิต ของ ท่านนะคงจะทำอะไรที่อยากทำมาแล้ว หรือไม่อยากทำอะไรก็ทำความเข้าใจกับมันได้แล้ว ทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็อยากจะให้รักษาชีวิตที่มีอยู่ มันไม่ได้ง่ายเลยที่จะคนหนึ่งจะมีอายุถึง แปดสิบสี่ ปีนะครับ ฉะนั้นแล้วอย่าไปหวังว่าเฮ้ยเราจะมีอายุถึงป่านนั้น แล้วเรามานั่งคิดมากคิด จุกคิดจิกอะไรเงี้ยขอให้มีความสุขกับตรงนี้ แต่ก็อย่าไปติดสุขมาก เอาแบบว่าเป็นค่ากลางแล้วทำความเข้าใจกับมันว่ามันเกิดจากเราเองที่สุขหรือทุกข์ สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนไม่ได้อยากบอกให้มีอายุยืนยาว แต่แค่ขอใช้ชีวิตให้ดีไปแต่ละวันก็น่าจะเพียงพอน่ารัก แล้วก็ตื่นขึ้นมาตอนเช้าขอบคุณที่ได้ตื่นได้วิ่งได้ทานอาหารเช้า ได้ดื่มกาแฟหอมๆ บางทีแค่นี้ ก็สบาย แล้วก็อย่าลืมนอนหลับกับเตียงนุ่มๆ อากาศเย็นๆ ไม่ฝันก็ดีนะครับ ขอประมาณนี้ขอให้สุขทั่วกันครับ